And what is it that you two do?
We're computer software engineers.
Software engineers. Yeah.
<laughs>
หนึ่งในซีรีส์จากอเมริกาที่ถูกพูดถึงมากๆในช่วงต้นปีที่ผ่านมา คงหนีไม่พ้น Mr. and Mrs. Smith เรื่องราวของชายหญิงแปลกหน้าสองคนที่ต้องปลอมตัวเป็นคู่สามีภรรยากำมะลอ เพื่อทำภารกิจสายลับร่วมกันตามคำสั่งขององค์กรต้นสังกัด ซึ่งไม่เพียงแต่จะกลายเป็นซีรีส์ขวัญใจนักวิจารณ์ แต่ยังไต่อันดับขึ้นมาเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของค่ายสตรีมมิ่งอย่าง Prime Video ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม แม้จะประสบความสำเร็จขนาดนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Mr. and Mrs. Smith จะถูกพูดถึงในเชิงบวกเพียงอย่างเดียว เพราะมีผู้ชมอีกหลายคนเช่นกัน ที่ออกมาบ่นว่า Mr. and Mrs. Smith ฉบับซีรีส์เป็นงานสร้างที่ไม่เคารพต้นฉบับ เนื่องจากมีรายละเอียดหลายอย่างที่แตกต่างจาก Mr. and Mrs. Smith ฉบับภาพยนตร์ในปี 2005
You don't dance.
งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับต้องรีบออกมาแตะเบรก ว่าจริงๆแล้ว Mr. and Mrs. Smith ฉบับภาพยนตร์ก็เป็นเวอร์ชันรีเมคเช่นเดียวกัน เพราะตำแหน่งต้นฉบับที่แท้จริงเป็นของ Mr. and Mrs. Smith เวอร์ชันซีรีส์ในปี 1996 และถ้าจะให้เทียบกันจริงๆ Mr. and Mrs. Smith ฉบับปี 2024 น่าจะเป็นการดัดแปลงที่ใกล้เคียงกับซีรีส์ต้นฉบับมากกว่าเวอร์ชันภาพยนตร์ปี 2005 ซะด้วยซ้ำ การที่หลายคนเข้าใจผิดว่าภาพยนตร์ฉบับปี 2005 คือเนื้อเรื่องต้นฉบับของ Mr. and Mrs. Smith ถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จสุดๆ แถมยังมีฉากและภาพจำเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงเคมีการแสดงระหว่างแบรด พิตต์และแองเจลิน่า โจลีก็เข้ากันสุดๆ ตรงข้ามกับซีรีส์ต้นฉบับที่ไม่ได้มีอะไรน่าจดจำมากนัก คำวิจารณ์ก็แย่ เรตติ้งก็ไม่ดี จนสถานีโทรทัศน์ CBS ต้องถอดออกจากผังรายการ หลังจากฉายได้เพียง 9 ตอน จากจำนวนตอนทั้งหมด 13 ตอน ก่อนที่มันจะถูกลืมเลือนไปอย่างรวดเร็ว จนน่าจะเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่โลกลืมก็คงไม่ผิดนัก เรื่องราวของหนังและซีรีส์เก่าๆ ที่ถูกความโด่งดัง และความสำเร็จของหนังฉบับรีเมคบดบัง ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆในอุตสาหกรรมบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเป็นหนังหรือซีรีส์ที่มีคุณภาพต่ำจนไม่มีใครอยากดู ผลงานเหล่านั้นก็จะยิ่งถูกโลกลืมไปอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือซีรีส์และหนัง superhero จากมาเวลที่ณวันนี้ทั้งกัปตันอเมริกาและด็อกเตอร์สเตรนจ์ต่างก็เป็น superhero ระดับหัวแถวที่ครองใจผู้ชมทั่วโลก จนหลายคนอาจลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่ง superhero เหล่านี้ก็เคยมียุคมืดเป็นของตัวเองมาก่อน ย้อนกลับไปในทศวรรษ 1970 superhero ระดับหัวแถวของมาเวลอย่างสไปเดอร์แมนและ The Incredible Hulk ได้ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นทีวีซีรีส์ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ CBS และประสบความสำเร็จพอสมควร ทำให้หนัง superhero เรื่องอื่นๆ อย่างเช่น Doctor Strange ได้รับการอนุมัติให้สร้างเป็นภาพยนตร์ทางโทรทัศน์ตามออกมา โดยได้ปีเตอร์ฮูเทนมารับบทเป็น Doctor Stephen Strange แต่ผลตอบรับในครั้งนี้แตกต่างจากสไปเดอร์แมนและ The Incredible Hulk อย่างสิ้นเชิง เพราะ Doctor Strange ได้รับคำวิจารณ์อย่างหนักว่าดำเนินเรื่องได้น่าเบื่อ เช่นเดียวกับปีเตอร์ฮูเทนก็ถูกตำหนิว่าแสดงออกมาได้แข็งทื่อ แถมเรตติ้งก็อยู่ในระดับเลวร้าย จน Doctor Strange ไม่มีโอกาสได้ถูกพัฒนาต่อเป็นทีวีซีรีส์ขนาดยาว แล้วจากนั้น CBS ก็หันไปทุ่มเทให้กับหนัง superhero ทางโทรทัศน์อีกเรื่อง นั่นคือกัปตันอเมริกา ที่ได้รับการอนุมัติให้สร้างออกมาถึง 2 ตอน เพื่อออกอากาศในปี 1979 คือกัปตันอเมริกา และกัปตันอเมริกา 2 Dead Too Soon แต่ไปไปมามากัปตันอเมริกาก็มีชะตากรรมไม่ต่างจาก Doctor Strange เพราะหนังทั้งสองตอนได้รับคำวิจารณ์ทางลบ และทำเรตติ้งย่ำแย่ จนไม่ได้รับการอนุมัติให้สร้างต่อเป็นทีวีซีรีส์เช่นเดียวกัน กัปตันอเมริกายังเคยถูกนำมาสร้างเป็นหนังอีกครั้งในยุค 90 โดยได้แมตต์ซาลินเจอร์มารับบทสตีฟโรเจอร์ และได้สกอตต์พาลินมารับบทเรดสกาวที่ถูกปรับบทให้กลายเป็นมาเฟียอิตาลีแบบงงๆ กัปตันอเมริกาฉบับนี้ใช้ทุนสร้างไป 10 ล้านดอลลาร์ และถูกวางกำหนดฉายทางโรงภาพยนตร์ในปี 1990 เพื่อฉลองครบรอบ 50 ปีกัปตันอเมริกา แต่กลายเป็นว่าหนังถูกสร้างออกมาเลวร้ายมาก จนผู้สร้างต้องถอดหนังออกจากโปรแกรมฉายอย่างกระทันหัน ก่อนที่จะนำหนังมาวางขายในรูปแบบโฮมวิดีโอในอีก 2 ปีต่อมา หนัง superhero มาเวลอีกเรื่องที่ถูกสร้างออกมาฉายในโรงภาพยนตร์ แต่ห่วยแตกจนต้องโดนถอดออกจากโปรแกรมฉาย นั่นคือ Fantastic Four ฉบับปี 1994 โดยหนังเกรด B ที่ใช้ทุนสร้างแค่ 1 ล้านดอลลาร์เรื่องนี้ เดิมทีโปรดิวเซอร์ไบรอัน ไอซิงเกอร์ตั้งใจที่จะสร้างออกมาเป็นหนังเกรด A ที่มีงบสร้างสูงถึง 45 ล้านดอลลาร์ แต่เพราะประวัติที่ไม่ค่อยดีของหนัง และซีรีส์ฉบับ live action ของ superhero มาเวลในยุคก่อนหน้านี้ทำให้ไบรอัน ไอซิงเกอร์ไม่สามารถหาค่ายหนังมาออกทุนสร้างให้เขาได้ จนกระทั่งปี 1992 สิทธิการสร้างหนัง Fantastic Four ก็กำลังจะหมดสัญญา และเตรียมกลับคืนสู่มาเวลเนื่องจากไม่มีหนังถูกสร้างออกมาภายใน 5 ปีตามกำหนด เพื่อรักษาสิทธิการสร้างหนังไว้ไบรอัน ไอซิงเกอร์จึงตัดสินใจสร้างหนัง Fantastic Four ฉบับเกรด B ออกมาขัดตาทัพ โดยนำฉากเก่าๆจากหนังเรื่องคาโนซอร์มารีไซเคิลใหม่ ฉากของจอห์นนี่สตอร์มตอนที่เป็นมนุษย์ไฟ ก็แทรก CG Animation เข้าไปทั้งฉาก ส่วนเสื้อผ้าและ costume ก็ออกแบบและตัดเย็บอย่างไม่ค่อยปราณีต หนังใช้เวลาถ่ายทำแค่ 2 เดือนก็เสร็จสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการนำหนังเข้าฉายทางโรงภาพยนตร์ในปี 1994 แต่จู่ๆไบรอัน ไอซิงเกอร์ก็สั่งระงับแผนเดินสายโปรโมทและยุติการฉาย Fantastic Four ทางโรงภาพยนตร์อย่างกระทันหัน โดยที่ณตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริง จนกระทั่งถูกเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าไบรอัน ไอซิงเกอร์ได้ขายหนังเรื่องนี้พร้อมสิทธิ์การสร้างหนัง Fantastic Four ในราคาราวๆ3ล้านดอลลาร์ให้กับเอวีอาร์ลาดผู้ที่ต่อมาคือโปรดิวเซอร์ของหนัง X-Men Spider-Man และ Fantastic Four ฉบับปี 2005 และการที่หนัง Fantastic Four ฉบับเกรด B ถูกถอดออกจากโปรแกรมฉายในปี 1994 ก็คือความตั้งใจของเอวีอาร์ลาดที่จะซ่อนหนังห่วยๆเรื่องนี้เอาไว้ให้ลึกที่สุด เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของ superhero มาเวลก่อนที่กองทัพหนังมาเวลยุคใหม่ ทั้ง X-Men Spider-Man และ Fantastic Four จะทยอยเปิดตัวกันหลังปี 2000 เป็นต้นไป ไม่ได้มีแต่ฮีโร่จากมาเวลเท่านั้น แต่ตัวละครสุดโด่งดังจากเกมมาริโอของค่าย Nintendo ที่เพิ่งจะถูกฮอลลีวูดนำไปสร้างเป็นแอนิเมชันจนทำเงินไปถึง 1,300 ล้านดอลลาร์ ก็เคยมียุคมืดมาก่อนเช่นกันในยุค 90 นั่นคือ Super Mario Bros. Movie ฉบับ Live Action ของผู้อำนวยการสร้างโรแลนด์โจฟที่ได้รับความไว้วางใจจาก Nintendo ให้นำเกมมาริโอมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ โดยมีค่ายหนัง Hollywood Pictures ในเครือดิสนีย์มาออกทุนสร้างที่สูงถึง 48 ล้านดอลลาร์ ด้วยความคาดหวังว่าหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกที่ดัดแปลงจากวิดีโอเกมเรื่องนี้จะต้องประสบความสำเร็จระดับสร้างปรากฏการณ์ แต่มันกลับกลายเป็นหายนะก่อนที่หนังจะถ่ายทำจบซะด้วยซ้ำซึ่งหายนะที่ว่าก็มีทั้งการลาออกของผู้กำกับจนต้องมีการเปลี่ยนตัวกลางคันไปจนกระทั่งการที่ดิสนีย์เข้ามารื้อบทหนังฉบับเก่าทิ้งแล้วจ้างนักเขียนคนใหม่มาแก้บทให้มีความเป็นมิตรกับครอบครัวมากขึ้นจนนักแสดงเกิดความเครียดเพราะต้องท่องบทกันใหม่ ในขณะที่ฉากสำคัญบางส่วนที่ผู้กำกับศิลป์เดวิดสไนเดอร์ได้สร้างไว้แล้วอย่างปราณีตก็ต้องถูกรื้อทิ้งแล้วสร้างกันใหม่อย่างเร่งรีบ ท้ายที่สุด Super Mario Bros. Movie ก็กลายเป็นหนังคุณภาพต่ำที่สร้างออกมาไม่สมทุนสร้าง 48 ล้านดอลลาร์บรรดานักวิจารณ์ต่างก็พากันสาปส่งหนังเรื่องนี้ ในขณะที่รายได้ก็ทำไปเพียง 39 ล้านดอลลาร์เรียกได้ว่าล้มเหลวในทุกๆทางจนแทบจะทำลายอาชีพผู้กำกับของร็อกกี้มอร์ตันและอันนาเบลจังเคิลลงเช่นเดียวกับตัวหนังก็ถูกโลกลืมไปอย่างรวดเร็ว ภาพยนตร์ไตรภาค The Lord of the Rings ของผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันนับว่าเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดกาลเพราะไตรภาคชุดนี้กวาดรายได้รวมกันมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์และกวาดรางวัล oscar รวมกันได้มากถึง 17 ตัวซึ่งความสำเร็จดังกล่าวช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากหนัง The Lord of the Rings ฉบับแอนิเมชันในปี 1978 ที่ถูกมองว่าเป็นการดัดแปลงวรรณกรรมคลาสสิกของ J.R.R. Tolkien ที่ล้มเหลวในทุกๆทาง The Lord of the Rings ฉบับแอนิเมชันคือผลงานการสร้างสรรค์ของ Ralph Bakshi animator ฝีมือดีที่แจ้งเกิดจากการ์ตูนติดเรทอย่าง Fritz the Cat Heavy Traffic และ Coonskin ซึ่งกลายเป็นเครดิตชั้นเยี่ยมที่ทำให้เขาได้รับโอกาสทำโปรเจกต์ในฝัน นั่นคือการสร้างแอนิเมชันเรื่อง The Lord of the Rings ออกมาในปี 1978 โดยหารู้ไหมว่าท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นฝันร้ายที่สร้างบาดแผลในชีวิตการทำงานของ Ralph Bakshi เพราะแม้ว่าเขาจะพยายามสร้าง The Lord of the Rings ฉบับแอนิเมชันออกมาด้วยความเคารพต้นฉบับให้มากที่สุด แต่ด้วยข้อจำกัดด้านงบประมาณและเวลาจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะต้องตัดทอนรายละเอียดของหนังสือลงเพื่อให้สามารถเล่าเรื่องทั้งหมดให้จบภายในหนังแค่2ภาคด้วยความยาวภาคละประมาณ2ชั่วโมง
One ring to bring them all.
และถึงแม้จะมีการตัดทอนรายละเอียดให้สั้นลงไปแล้วแต่การผลิตแอนิเมชันภาคแรกก็ยังต้องใช้ animator ถึง200คนและระยะเวลาการผลิตยาวนานถึง2ปีเพื่อที่จะพบว่าเมื่อหนังเข้าฉายในวันที่15พฤศจิกายนปี 1978 ทั้งนักวิจารณ์และแฟนนิยายต่างก็พากันโขลกสับหนังเรื่องนี้ว่ามีการดำเนินเรื่องที่น่าเบื่อชวนสับสนและทำลายมนต์ขลังในนิยายของโทคีนลงจนพังพินาศ ท้ายที่สุดแม้หนังทุนสร้าง4ล้านดอลลาร์เรื่องนี้จะทำเงินไปถึง30ล้านดอลลาร์แต่เพราะเสียงตอบรับทางลบอย่างเป็นเอกฉันท์จากแฟนนิยายก็ทำให้ The Lord of the Rings ของ Ralph Bakshi จบลงอย่างค้างคาแค่หนังภาคเดียวเพราะหนังภาค2ไม่ได้รับการอนุมัติให้สร้างออกมาอย่างที่ Ralph Bakshi ตั้งใจ ไม่ได้มีแต่นิยายในตระกูล The Lord of the Rings ของ J.R. Tolkien เท่านั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องความยากในการนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์แต่ยังมีนิยายชุดดุนของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตที่แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องดูนของผู้กำกับเดนีวิลเนิฟจะถือเป็นข้อยกเว้นเพราะหนังประสบความสำเร็จในทุกๆทางทั้งรายได้คำวิจารณ์และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล oscar ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แต่ก็ต้องยอมรับว่าความสำเร็จของดูนฉบับนี้นอกเหนือจากเพราะความสามารถของผู้กำกับเดนีวิลเนิฟแล้วยังเป็นเพราะเดนีวิลเนิฟตระหนักดีว่านิยายเรื่องนี้ยากต่อการดัดแปลงให้เป็นภาพยนตร์ที่จบภายในภาคเดียวโดยเขาอาศัยภาพยนตร์เรื่องดูนในอดีตมาเป็นบทเรียนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องดูนของอเลมานโด โจโดโรสกี้ที่มีการเขียนบทและเตรียมงานสร้างจนพร้อมถ่ายทำแล้วแต่โปรเจกต์ก็ต้องถูกพับไปเพราะไม่มีค่ายหนังรายไหนที่อ่านบทหนังเวอร์ชันนี้แล้วเข้าใจจนยอมเสี่ยงออกทุนสร้างให้ หรือภาพยนตร์เรื่องดูนของผู้กำกับระดับตำนานอย่างเดวิดลินที่แม้จะถูกสร้างออกมาจนเสร็จสมบูรณ์แต่ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในทุกๆทาง แน่นอนว่าความผิดพลาดใหญ่สุดของดุนฉบับเดวิดลินหนีไม่พ้นการนำนิยายที่เต็มไปด้วยรายละเอียดยิบย่อยของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตมายัดเข้าไปในหนังเพียงเรื่องเดียว ดูนฉบับนี้ใช้ทุนสร้างสูงถึง45ล้านดอลลาร์แต่เก็บรายได้คืนกลับมาแค่ครึ่งเดียวคือ27ล้านดอลลาร์แถมยังถูกแฟนนิยายของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตสาปส่งอย่างหนัก ในขณะที่นักวิจารณ์ชื่อดังอย่างโรเจอร์ อีเบิร์ตก็เคยเขียนถึงดูนฉบับเดวิดลินว่าหนังเรื่องนี้ไม่สามารถเป็นอะไรได้เลยนอกจากความหายนะ ผู้กำกับเดวิดลินเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกเสียใจอย่างมากที่นำนิยายของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตมาทำและล้มเหลว โดยยอมรับว่าบทภาพยนตร์เรื่องดูนไม่ได้ออกมาเป็นหนังผจญภัยมหากาพย์อย่างที่มันควรจะเป็น รวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ที่ยากต่อการทำความเข้าใจ ก็ไม่ได้รับการอธิบายที่ดีพอต่อผู้ชมภาพยนตร์ ความล้มเหลวของภาพยนตร์เรื่องดูนน่าจะเป็นบาดแผลในชีวิตการทำงานของผู้กำกับเดวิดลินอยู่พอสมควรครับ ถึงขั้นที่ในปี 1988 มีความพยายามที่จะนำดูนของเดวิดลินมาตัดต่อใหม่ เพื่อนำมาฉายทางโทรทัศน์ แต่ผู้กำกับเดวิดลินก็ปฏิเสธที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับหนังฉบับตัดต่อใหม่ในครั้งนี้ แถมยังขอให้ทีมงานลบชื่อเขาออกจากเครดิตของผู้กำกับ แล้วใส่ชื่ออลันสมิธทีซึ่งเป็นชื่อปลอมๆเข้าไปแทนที่ หลายปีที่ผ่านมา นิยายเรื่องดูนยังคงถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์และภาพยนตร์อีกหลายต่อหลายครั้ง เช่นเดียวกับดูนของเดวิดลินก็ถูกนำมาตัดต่อใหม่เป็นอีกหลายเวอร์ชั่น ในวันนี้ผู้ชมรุ่นใหม่อาจชื่นชอบ หรือรู้จักภาพยนตร์เรื่องดูนฉบับเดนิวิลเนิฟเป็นอย่างดี ในขณะที่ผู้ชมรุ่นก่อน บางคนก็น่าจะคุ้นเคยกับดูนฉบับหนังทางโทรทัศน์ของอลันสมิธทีมากกว่า โดยอาจลืมไปแล้วว่านี่คือภาพยนตร์เรื่องดูนฉบับแรกของโลก และอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา